สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นางสาวเอนามสมมุติอายุ 30 ปีเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอางพร้อมเพื่อนนำเอกสารหลักฐานเดินทางเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมให้ช่วยเหลือหลังถูกหญิงสาวรายหนึ่งใช้ชื่อว่าเจรินอายุ 42 ปีหลอกให้ร่วมลงทุนตัดเย็บเสื้อผ้าส่งกรมราชทัณฑ์อ้างว่ามีออเดอร์จากหน่วยงานราชการเป็นล้านตัวและยังอ้างเป็นคนสนิทของบิ๊กโจ๊กสั่งผลิตเสื้อให้ตำรวจสูญเงินเกือบ10ล้านบาท นางสาวเอบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 เพื่อนตนได้แนะนำให้รู้จักกับเจรินซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้ารายใหญ่ต่อมาทางเจรินนัดหมายให้ตนกับเพื่อนไปหาที่โรงงานเย็บผ้าตั้งอยู่ในเขตบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เมื่อไปถึงพบโรงงานดังกล่าวเป็นตึกแถวทะลุกัน4ห้องภายในมีเครื่องจักรขนาดใหญ่สำหรับเย็บผ้าหลายเครื่องคนงานกว่า10คนกำลังตัดเย็บเสื้อผ้าหลังจากนั้นเจรินได้บอกกับตนว่าต้องการหาคนมาร่วมลงทุนเพิ่มเพราะตนมีเส้นสายกับผู้ใหญ่ในกรมราชทัณฑ์ทำให้ได้ออเดอร์ผลิตเสื้อผ้าผู้ต้องขังจำนวน1ล้านตัวกางเกงใน1ล้านตัวนอกจากนี้ยังมีออเดอร์ผลิตเสื้อสโมสรตำรวจอีก 300,000 ตัวจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่เนื่องจากเจรินมีเงินไม่พออยากหาเงินทุนมาเพิ่มประมาณ10ล้านบาทจึงได้ชักชวนตนบอกว่าจะได้กำไร 200% ต่องานและจะแบ่งให้ตนครึ่งหนึ่งถ้าร่วมลงทุนด้วยด้วยความที่ตนเห็นกับตาว่าเจรินมีโรงงานเย็บผ้าขนาดใหญ่และยังมีการอ้างว่ารู้จักกับผู้ใหญ่ในกรมราชทัณฑ์และบิ๊กโจ๊กจึงได้หลงเชื่อโอนเงินร่วมลงทุนครั้งแรก 15 พฤศจิกายน 2565 เป็นเงิน 4,100,000 บาทโดยเจรินบอกว่าจะคืนเงินให้พร้อมกำไรหลังเบิกเงินจากกรมราชทัณฑ์ได้แล้วแต่ต้องรอ 45 วันตามระเบียบราชการหลังจากนั้น 19 พฤศจิกายน 2565 เจรินได้โทรมาบอกว่าให้ช่วยร่วมลงทุนอีกครั้งเพราะจะต้องหาเงินไปจ่ายค่าผ้าที่ค้างเพื่อจะไปรับผ้ามาตัดส่งให้กรมราชทัณฑ์ซึ่งตนก็โอนเงินไปอีกเป็น2ล้านบาทและ 30 พฤศจิกายนเจรินโทรมาบอกว่าให้โอนเงินอีก3ล้านบาทเพื่อปิดบัญชีและจะได้ทำเรื่องเบิกจ่ายเงินจากกรมราชทัณฑ์รวมเป็นเงิน9ล้าน1แสนบาท ต่อมา 15 ธันวาคม 2565 ซึ่งครบกำหนดที่ตนจะต้องได้รับส่วนแบ่งผลประกอบการทางร้านเจรินได้จ่ายเช็คเงินสดมาจำนวน 1.2 ล้านบาทและอีกครั้งวันที่ 19 ธันวาคม 2565 600,000 บาททั้ง2ครั้งตนไปเบิกเงินได้จริงโดยเจรินบอกว่าเป็นกำไรจากการร่วมลงทุนแต่พอตนสอบถามถึงเงินร่วมลงทุนจะได้คืนเมื่อไหร่ทางเจรินบอกว่าให้รออีก 15 วันจะคืนเงินทุนให้กระทั่ง 30 ธันวาคม 2565 เจรินได้จ่ายเช็คให้ตนร่วม 4 ฉบับเป็นเงิน9ล้าน1แสนบาทแต่พอนำไปขึ้นเงินที่ธนาคารกลับไม่สามารถขึ้นเงินได้จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามทางเจรินก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยจึงได้เดินทางไปที่โรงงานเย็บผ้าของเจรินและพบกับสามีของเจรินโดยบอกแต่เพียงว่าไม่รู้เรื่องที่ภรรยาทำตอนนี้ได้หย่าร้างกันไปแล้วพร้อมไล่เมียออกจากบ้านไปแล้วไม่สามารถติดต่อได้ซึ่งตอนที่ตนไปติดต่อกับเจรินก่อนหน้านี้ที่โรงงานสามีเขารับรู้เรื่องที่ภรรยาหลอกให้พวกร่วมลงทุนมาตลอด จึงตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ศาลาแดงความผิดเกี่ยวกับพรบเช็คก่อนจะเดินทางมาร้องเรียนให้ทนายรณรงค์ช่วยเหลือเพราะคนก่อเหตุอ้างว่ารู้จักกับผู้ใหญ่หลายคนทั้งทหารตำรวจเกรงว่าคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านทนายรณรงค์บอกว่าจะต้องให้ผู้เสียหายไปยื่นเรื่องกับกระทรวงยุติธรรมให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวเขามีการอ้างหน่วยงานกรมราชทัณฑ์หน่วยงานสถานพินิจว่ามีการค้าขายเสื้อจริงไหมถ้าไม่จริงก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายส่วนการอ้างชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานต้องสอบถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเป็นที่ปรึกษาจริงไหมเพราะว่าทางผู้เสียหายหลงเชื่อว่าเป็นที่ปรึกษาผู้ช่วยผบ.ตร.ได้ตัดสินใจลงทุนมากเป็น10ล้านบาทส่วนมูลค่าความเสียหายสามารถให้กองปราบดำเนินคดีได้เพราะเกิน5ล้านบาท เบื้องต้นผู้เสียหาย3รายรวมแล้ว15ล้านบาทส่วนข้อหาก็จะเป็นข้อหาฉ้อโกงมีอายุความ3เดือนไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนตามกฎหมายอาญามาตรา341มีอายุความแค่3เดือนในเคสอื่นๆผู้กระทำผิดจะประวิงเวลาโดยการจ่ายดอกให้เพื่อให้เกิน3เดือนอยากฝากเตือนประชาชนการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงให้ระมัดระวังการลงทุนเสมออย่างเคสนี้มีค่าตอบแทน 30% ตนว่าเยอะอยากลงทุนอะไรให้ตรวจสอบดูให้แน่ก่อนถ้าสมมติมีคนไปลงทุนของส่วนราชการต้องขอดูเอกสารสัญญาจัดซื้อจัดจ้างถ้ามีการค้าขายกันจริงมันต้องมีสัญญากางเกงใน1ล้านตัวจะไม่มีสัญญาประมูลเลยมันเป็นไปไม่ได้
ภาคีของแรกๆวันแรกที่ไปเจอ ภรรยาเขาบอกเราว่า เสื้อเนี้ยเขาผลิตเสื้อให้กับสมาคมตำรวจ300,000ตัวเสื้อสีแดงอะค่ะตำรวจอะค่ะซึ่งที่เขาได้งานนี้ออกมาเพราะว่าสามีเขาที่ปรึกษาบิ๊กโจ๊กบอกงี้แล้วเขาก็มีการพูดกับพี่คนอื่นว่าถ้าแบบใครมีปัญหา แบบโดนจับหรืออะไรสามีเขาเคลียร์ได้ที่แบ็คที่บิ๊กคือบิ๊กโจ๊กแหละเขาบอกงี้นะเขากล่าวอ้างมาแบบนี้เราก็เดินดูแล้วเขาบอกว่าสามีเขาเนี่ย